สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อยู่ที่บ้านสบายดีกันไหมเอ่ย คิดถึงโรงเรียน คิดถึงคุณครูกันหรือยังคะ คุณครูทุกท่านนะคะ อยู่ที่โรงเรียนก็คิดถึงเด็กๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแหวนก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ที่จะเรียนรู้วันพ่อแห่งชาติไปกับครูแหวน ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันพ่อแห่งชาตินะคะ ก็จะตรงกับวันที่ ห้า เดือนธันวาคมของทุกปีนั่นเองค่ะ เนื่องจากวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า นะคะ หรือเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระองค์ท่านนั่นเองค่ะ และเมื่อท่านสวรรคตนะคะ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงกำหนดให้ในวันที่ ห้า เดือนธันวาคมของทุกปีนั้นเป็นวันชาติอีกด้วยค่ะ แสดงว่าวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีนะคะเด็กๆ จะเป็นวันพ่อแห่งชาติ และวันชาติไทยด้วยค่ะเด็กๆ ดอกไม้ประจำวันพ่อนะคะ ก็ได้แก่ดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ การมอบดอกพุทธรักษาให้พ่อนะคะ ก็เปรียบเหมือนการที่เรามอบความรักและเคารพบูชาพ่อค่ะ ผู้สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้แก่ครอบครัวนั่นเองค่ะ และสีประจำวันพ่อนะคะ นั่นก็คือสีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็จะเป็นสีประจำวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า นั่นเองค่ะเด็กๆ วันพ่อนะคะ ก็จะจัดขึ้นเพื่อเทิดทูนพระเกียรติคุณนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ค่ะ และเพื่อเทิดทูนพระคุณของพ่อนะคะ และยกย่องบทบาทของความเป็นพ่อที่มีต่อครอบครัวนะคะ เพื่อให้ ลูกได้แสดงความกตัญญูต่อพ่อนั่นเองค่ะ และก็เพื่อให้พ่อนั้นได้สำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบของตนนั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ ก็สามารถแสดงความรักกับคุณพ่อได้ ต้องทำยังไงคะเด็กๆ โดยการมอบพวงมาลัย ดอกไม้ หรือจะทำการ์ดให้กับคุณพ่อนะคะ ไปไหว้ท่าน ท่านก็จะให้พรแก่เราใช่ไหมคะเด็กๆ หรือหนึ่งสิ่งเลยที่ทำง่ายๆ นั่นก็คือตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆ จะได้เรียนหนังสือเก่งๆ อ่านออกเขียนได้ เท่านี้คุณพ่อก็ภูมิใจในตัวเราแล้วค่ะ แล้วก็ต้องเป็นเด็กดีพูดจาไพเราะด้วยนะคะ ผู้หญิงพูดค่ะ ผู้ชายพูดครับนั่นเอง ช่วงนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดหนักกันอยู่เลย เมื่อออกจากบ้านทุกครั้ง ก็อย่าลืมสวมแมสทุกครั้งด้วยนะคะ และเมื่อต้องหยิบจับสิ่งของเข้าปากนั้น ก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยค่ะ แต่ถ้าหากไม่จำเป็นนะคะ ก็อยู่ที่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติดีกว่าค่ะเด็กๆ แล้วพบกับครูแหวนได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครูแหวนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย